สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับสาวไอ้ขายประกันค่ะ วันนี้จะมาในเรื่องของนะคะโรคร้ายใกล้ตัวลูกรักนะคะ คือ RSV นะคะ โรค RSV นะคะ มาอีกแล้วกับช่วงฤดูกาลปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะคะ แล้วทราบไหมคะว่า RSV เนี่ยอาการเป็นอย่างไรบ้างคะ อาการก็จะเหมือนอาการไข้หวัดทั่ว ๆ ไปเลยค่ะซึ่งจะมีนะคะไอนะคะ จามนะคะ มีไข้สูงนะคะ หายใจเนี่ยจะเสียงดังวิดวิดนะคะ แล้วก็จะมีเสมหะค่ะ มีอาการเบื่ออาหารนะคะ มีอาการซึมและอาการเหล่านี้นะคะ สามารถสังเกตลูกรักของคุณนะคะ ถ้ามีอาการเหล่านี้รีบพาไปหาหมอนะคะ แล้วก็ในส่วนของ RSV นะคะ จะสามารถนะคะเป็นได้กับผู้ป่วยทุกกลุ่มอายุนะคะ แต่ว่าจะพบมากหน่อยเนี่ยก็ในคนที่มีกลุ่มอายุนะคะ ต่ำกว่า 5 ปีนะคะ แล้วก็ในส่วนเรื่องของนะคะค่ารักษาพยาบาลนะคะ หากคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะ เป็นกังวลเรื่องนี้อยู่ค่ะ แน่นอนนะคะ ไอแนะนำตัวนี้เลยค่ะ AIA นะคะ ตอบโจทย์คุณลูกค้ามากๆเลยค่ะ ด้วยนะคะแบบประกัน AIA นะคะ H&S Extra ค่ะ New Standard นะคะใครนะคะที่เป็นห่วงลูกรักนะคะ ตัวนี้นะคะจะสามารถทำได้ตั้งแต่เด็กที่มีอายุ 15 วันถึง 75 ปีนะคะ หรือสามารถต่ออายุได้ถึง 84 ปีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะหากไม่เคลมนะคะ เรามีคืนนะคะ ภายใต้เงื่อนไขนะคะ และก็นะคะที่สำคัญเนาะเบี้ยประกันนะคะ สามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้นะคะ อย่าลืมนะคะ คุณพ่อคุณแม่ และเรื่องที่สำคัญมากไปกว่านั้นเลยค่ะ นั่นก็คือนะคะ หากท่านใดนะคะ หรือว่าคนไหนลูกคนไหนที่เป็นแล้วนะคะ จะนะคะไม่สามารถทำประกันได้นะคะ จะต้องรออีก 2 ปีเลยนะคะ กว่าจะทำเรื่องยื่นทำประกันได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ปลอดภัยวันนี้นะคะ คุ้มครองทั้งคนที่คุณรักนะคะ ลูกรักของคุณแล้วก็ save ค่าใช้จ่ายให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ด้วยความรักด้วยความปรารถนาดีจากสาวไอซ์ประกัน AIA ค่ะ หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะคะทักเข้ามานะคะ inbox นะคะได้ที่นะคะ TikTok นี้นะคะ หรือว่าจะตามไปหน้า Facebook ที่ไอปนัดดาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะนำข้อมูลข่าวสารดีๆ มาแนะนำคุณลูกค้าอันเป็นที่รักของเราต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ